จากนี้พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาโทผาภูมิ มาลัยนาค ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี นะจากไปหลายปี มีโอกาสได้กลับมาขอเสียงต้อนรับดังๆเป็นกำลังใจ กับพระเอกยอดนักลำครับผาภูมิ มาลัยนาค และตามไปด้วย ลูกเจี๊ยบมาดานดองครับ นี่คนข้างๆวัด วิหารขาวข้างวัดทลาบ แสดงตั้งแต่รุ่นพ่อ ตั้งแต่ขวัญใจมาผาภูมิ ต่อไปก็จะไปรุ่นหลาน
เจ้าไหว
แต่ลิเกตัวนี้ไม่ยอมแก่
เช็ค ปัก
อมตะตลอดกาล
ฮัลโหล1 2พร้อมด้วย
ขอบคุณสายน้อยนะครับสายน้อยพรหมประทาน นะเมื่อสักครู่ก็มาเยี่ยม มาหามาคุยกัน
เอามาเยี่ยมใคร
และพระเอกอเนกนะครับเดชอนันต์นะเพื่อนรักของขวัญใจมาลัยนาค ก็มาเยี่ยมหากันนะขอขอบพระคุณนะ ที่ยังคิดถึงกันมาหากันเยี่ยมกันนะครับ
ประกาศตะวังอยู่ไหนตามตังนกมาดูลิเกด้วย ไม่ได้หรอก เดี๋ยวขาดขาปอกเด้ง มึงดูซิพ่อเจือกับแม่สูงมาเที่ยวหรือเปล่า
ไม่รู้
ต้องกราบขออภัยไปยังแฟนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักด้วยนะครับ อาจจะเสียอรรถรสการชมไปสักนิดนะครับ บางทีเสียงขาดหายไปบ้างนะครับเพราะว่าสัญญาณเสาอากาศอยู่ข้างๆนะไมค์ลอยใช้ได้เลย
มึงไปยกเสา
เสียงขาดหาย
อากาศออกทีไป
ขอบคุณนะครับ กราบเท้า วัดวิหารขาว ผาภูมิกราบเท้า วันทาง กลับมาอีกครั้ง นั่งชมอีกครั้ง กลับมา อีกครั้ง นั่งชมอีกครั้ง รักไม่ลอยรา รับรู้
สาธุ
10 นิ้วน้องคำนับ กราบบรรดาพี่น้อง มาร่วมปิดทอง หลวงปู่นาค
สาธุ
ชาวลพบุรี ให้มีคนรัก
17
มอบสุขยศศักดิ์ พาสู่
71
อะไรของมึงเนี่ย
กูให้หวยแล้วแต่ถ้าถูกกันนะมึงได้กลับมาเล่นอีกนะเนี่ย
เหรอ
แล้วถ้าไม่ถูก
แล้วถ้าไม่ถูกล่ะ
มึงจะกลับมาให้โดนสตรีนก็เหรอ
ขอ อภิวัน กราบท่านเจ้าอาวาส ให้ลูกศิษย์ มวลญาติ นิยม ใจดีทุกด้านกราบท่านพระอุดม ใจดีทุกด้าน กราบท่านพระอุดม ยังรักนิยม ผมอยู่ ขอให้สุขี สุขโค สุขะ สุขสวัสดิ์ พิพัฒน์ มงคล แม่ครัวจ๋า อย่าเจ็บจน
จ้ะ
อย่าได้ขัดสน พาสู่ ข้าวหอมมันดอกบัว แม่ครัวใจบุญ
จ้ะ
กราบเท้าขอบคุณ อีกครั้ง แม่ น้ำเย็นหวานจอย อร่อยจัง
จริงจ้ะ
แม่น้ำเย็นหวานจอย อร่อยจัง ให้มีเค สะดุดน้ำลายตัวเอง ให้มีเงินไหลหลัง ก็รู้ จะทำอะไร ขอให้ร่ำรวยขอบคุณ ที่มาช่วย อุ้มชู
อย่างนี้ก็ต้องแถมให้แม่ชาววัดวิหารขาวกันหน่อย
เอาคิดถึงผาภูมิ
กราบขอบพระคุณ ไปยังท่าน พระอาจารย์ราเชนนะครับ ผู้ติดต่อทีมงาน มาทำการแสดงคืนนี้
เอารักคิดถึงผาภูมิหรือเปล่า ถ้ารักและคิดถึงผาภูมิขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว เอาชาวท่าวุ้งชาวหัวตำรองว่าไงกรี๊ดดังๆหน่อยแล
เอาเฮ้ย้
ว
ลิเกข้างในมารับรางวัลออกมาให้หมดเลย
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
เชื่อ
แม่ไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำ
จะ
ทำใจสำรวยลืมคำเคยลืมใครแน่
ลำหน่อยนะจ๊ะ เฮ้
ที่แท้แม่ลืมก่อนปล่อยให้อาวรณ์
รางวัล โอ้
เมื่อก่อนละแม่มาประจำ อย่าแม่ไม่มา ผาภูมิไม่ชุ่มไม่ช่ำ พรุ่งนี้แม่
ผา
อยู่แล้วใครจะดูแลผาภูมิเขาลำ
ขอบพระคุณเจ้าของรางวัลขอให้ถูกหวยเชียว
ทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจต้องรวยลืมคำช้ำใจต้องรวยลืม
เชื่อ
เจอคนลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขา
ไหว้
ลือไปทั่วบางละกรรม
ก่อน
ว่าเรารักกัน
เราต้องได้มั่ง
รักกันเสียจนเดือดดำ เทวดาช่วยด้วยแม่คุณคนสวยลืมคำ
จะถึงกูไหมเนี่ย
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
ขอบคุณครับ
สาธุขอให้เดินหกล้ม
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เชื่อ
เจอคนใจต่ำ
อ่าฮะ
ชอบช้ำภูมิจึงกินเหล้า ถึงจะเมาแสนเมา
อย่าเมา
ใจเราก็ยังละเก่า
เขารณรงค์
เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มก็ช้ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตำ
อ่าฮะ เอ้า เออเหอ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำ
เชื่อ
ช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำ
ว่าไง
ชอกช้ำภูมิจึงกินเหล้า
รับรางวัล
จะเมาแสนเมาใจเราก็ยังละกำ
ว่าหน้ามีสามเหรอ
เอาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุบก็ช้ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตำตำ
เอาขวางกูอีก เออเหอ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
ว้าย กูจะโดนไหมเนี่ย
ไปรักใครช้ำใจสำรวย
กูจะโดนไหม
ช้ำใจสำรวยลืมคำ
เอาอันนี้โดนมั้งสิโดนมั้ง เลือกคนซะด้วย โอ้โหผัวมี
ช้ำใจ
รับรางวัลขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะโหนมาโหนมา เอาละ
สำรวย ลืมคำเอาใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยครับ
สวยเลย เป็นไง สำรวยลืมคำ
เออ
สงกรานต์ทีหนึ่ง
ฮะ
กลับมาเจอกันทีหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ใช่
เอาไม่กล้าไปไหนระยะใกล้ๆสงกรานต์เนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
กลัวลูกหลานจับอาบน้ำกูเนี่ย
เอาก็ดีแล้วไงจะได้ไม่ต้องอาบเอง
แสดงว่ามึงแก่แล้วสิ
แก่ที่ไหนล่ะทุกวันนี้มีเงินเดือนกินแล้ว
เงินเดือนอะไร
เงินเดือนราชการเหรอ
เงินเดือนคนแก่กูเนี่ย แล้วเงินดิจิตอลเขาบอกนานหน่อยแต่ได้แน่เขาว่า
มึงน่ะใฝ่ฝันรอเนาะ
10,000นะ
กูกู้มาแล้ว
แต่วันนี้พี่ลวนหน่อยนางเอกลิเกเก่า
ดาวตลกลอยอีหลีครับ
ฮะ
นางเอกลิเกเก่าพี่ลวนน่ะ
มาเหรอเจ้าของเขียงหมูเนี่ย
เอาหมู
คนหัวสำโรง
นางลวนนางลวนนางลวน
เจ้าของเขียงหมู
นางเอกดัง
จริงเหรอ
แห่งยุคสาคูเลยเนี่ย
จริงหรือเปล่า
เขามาเชียร์มาชมด้วย
เขา
นางเอกคู่กับพรเจิด
ใช่เขา
อ๋อ
เลย
เหรอนี่เกพวกเรานี่รวมตัวกันได้เลยนะเนี่ย
ลิเกสี่แยก
นี่เราสามคนผัวเมียไก่ครึ่งคนนะนะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ไอ้หนู ร้องไอ้ลูกร้องหน่อย
ให้ล่วงหัวอกหลวงพี่
เดี๋ยวค่อยเล่นมุกลูก
กับพี่น้อง นายนะ
มันง่วงเปล่า
มันออนใหม่เลยครับ
ฟังก่อน
ทุกท่านที่มาวันนี้
นั่งเหมือนส้มฉุนเนาะ
ขอให้ รวยเป็นเศรษฐี
หลับว่า
ต้องอย่าได้มี โรคภัย
กูว่ามันง่วงแน่
ขอกราบแม่แก้มแดง หนูขอแบง สักใบ
อ๋อขอแก้มแดง ขอกราบแม่แก้มแดงหนูขอแบงค์คนละใบ
อ๋อ
เด็กลองแล้วนะครับแม่ อย่าปล่อยให้เด็กคอยเก้อนะครับ สัญญาณไม่ลอยไม่ดังไม่เป็นไร
หลวงพ่อร้องแข่งกับเราเหรอ
<laughs> ไอ้บ้า หลวงพ่อท่านสวดให้ศีลให้พร
เนี่ยไปถวายสังฆทานมั่งนะปีเนี้ย
เป็นไง
ก็จะได้รวยๆเฮงๆนะ คนเราก็ต้องมีการโชคดีกันบ้าง
ใช่ ไปหาหลวงพ่อมาแล้ว
ได้อะไรมา
หลวงพ่อให้มา3 3 2 ตัว
อ๋อให้หวยเหรอ
ให้หวยนี่แหละ
อะไรของหัว3 2 ตัว
สามมาสามไป ไม่ได้ยินไงหน้ามือ2 ตัว3เบิ้ลโอ้
อ๋อ
กูการ103
นี่พ่อแม่มึงถามไหมว่ามึงตัดผมร้านไหนมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมชี้ขนาดนี้นะ
ไอ้งามใต้
ทำไม
เขาเรียกทรงน้องวัว
เอามันนั่งคุยใกล้ๆหน่อยสิ
มานั่งใกล้ๆกันเฮ้ยเราสามคนกับอีกครึ่งคนเนี่ย
โอ้โห ทำไม
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน เนี่ยถามจริงๆมึงว่า
ถามมา
รถบัสกับหมูอะไรสูงกว่ากัน
เอ้า รถบัสก็สูงกว่า
หมูสูงกว่า
สูงกว่าไง
รถบัสมีกี่ชั้น
สองชั้น
หมูมี3 ชั้น ไอ้หน้าเหี้ยมึงไม่รู้ละ
มันนึกยังไงมาทายกูวะ
เอามันต้องทายนะแล้วเราคนเราแก่มาเจอกันมึงต้องรู้
ฮะเหรอ
แล้วเดี๋ยวไขมันตายทั้งคู่มึงก็กลัว
โอเคเฮ้ยดูสิมันว่าเนี่ยเราทั้งวันเลยว่ามันเหมือนมาเคืองพวกเราอะ
แกสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้
ทำไมอะ
ชอบทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยฉันแม่ทัพไพฑูรย์ ไข่เหี่ยว
เอ้าคนนี้ชื่อไข่กระเหี่ยวเหรอ
ไข่โดนแดดแล้วมั้ง
ทีหลังอย่าเรียกอย่างนี้นะ
ทำไมล่ะ
ไม่ดีดอก
เราเรียกยังไง
เอาไปในตลาดมึงเห็นกูสองคนเดินเฮ้ยไปไหนมาไข่เหี่ยวกูอายเขานะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำราด
ฮะ
ถ้าอาทิตย์นึงถอดยอด
ไม่ใช่ผักบุ้งนี่
กระชาย
บัดนี้เราสามคน แล้วก็พร้อมทั้งอีกหนึ่งคน ไอ้หนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
มานี่
ชื่อมันนี่
มานี่ มึงมีลูกไหมเนี่ยมึงมาเล่นลิเก
นี่
ลูกมึงใคร
ก็มึงนั่นแหละ
ไอ้งามใจมึงเนี่ยมึงหมดแรงหรือมึงหรือไม่หรือมึง
บัดนี้เป็นคำสั่งจากพระนหัวท่าน
ใช่
ให้เราสามคนออกตรวจราชอาณาเขต
งั้นสิ
อย่าช้าการเลยเพื่อน
นี่กี่โมงแล้ว
3 โมงตรง
3 โมงตรง
ใช่
มึงมีนาฬิกาตรงไหนอะ
นี่ไง
ไอ้นี่โกหกกันทั้งตาใสๆ3 โมงก็3 โมง
ถ้าบ้านกูเรียก9
ไปตรวจราชอาณาเขต
นาฬิกาเลยนะ
ทำไมเรียก9 นาฬิกา
เอาก็3 โมงไง
ก็ตรงๆก็ถูกแล้วไปกันเถอะ
ป่ะ
เออ เร่งเดินทาง
ไป
เอยดังวังว่า ดังวังว่า ข้าตรวจการ เอยคำสั่งไทยเอยพระราชันเอย ท่านสั่งว่า